เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับมาวันนี้เราก็จะมาแก้มือครับเมื่อวานนี่คือเราโดนรุ่นใหญ่ยิงอ่ะนี่วันนี้ก็จะเอาคืนบ้างครับป่ะ กระสุนนี่คือยังไม่ได้ซื้อเลยบอกเลยว่า กระสุนนี่คือโคตรแพงอ่ะแล้วก็ซื้ออันแพงสุดเลยนะดูดิ ก็จัดมาครับหกสิบนัดโอ้โหย อันนี้คือแสนหนึ่งหมื่นว่ะบอกเลยว่า ซื้อไปนี่คือมีจนน่ะ แล้วก็ยิ่งจนๆอยู่ไป แล้วจัดของไปครับเผื่อว่าเราจะยังได้คนรวยไงเราจะได้เติบโตบ้างครับ นี่ แล้วก็ จะไปลงแมปเดิมครับแสนสอง แล้วก็จัดของให้พอ นี่แล้วก็เอาระเบิดไปด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่า เดี๋ยวไปครับดูสภาพดิตอนนี้เกราะกับหมวกนี่คือโอ้ยเลเวลสี่เอง โดนยิงไม่กี่นัดนี่คืออะไรก็น่าจะร่วงครับไปเดี๋ยวก็ลองดู อันนี้เราก็จะเล่นแบบช้าๆแล้วกันนะเพราะว่า เราก็ตามคนอื่นไม่ทันอยู่แล้วพวกนี้คือโคตรตึง แต่ก็ลองดูครับป่ะปืนเราก็เอาเรื่องอยู่ Shark Premium รวมทุกความบันเทิงไว้ที่นี่ที่เดียวแล้วไม่ว่าจะเป็น YouTube Premium ต่ออายุเมลเดิมได้เลยหรือว่าใครที่เป็นสายดูอนิเมะดูซีรีส์เนี่ยก็จะมี Netflix Disney รวมไปถึง ไอ ซี อี ก็ยังมีเลยครับและก็ยังมีระบบแจ้งเตือนหมดอายุล่วงหน้าให้ด้วยครับไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงไม่มีขาดตอนแน่นอนสามารถสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยครับจะมีแอดมินดูแลตลอดทุกอายุการใช้งานเลยสนุกทุกความบันเทิงความบันเทิงที่คุณต้องการต้อง Shark Premium มาแล้วนี่ นี่ผมซื้อกระสุนมานี่คือหกสิบนัดว่ะ แล้วกระสุนมันนี่คือแสนกว่าเลยนะ บอกเลยว่า ยิงโดนไม่กี่นัดนี่คือผมว่าร่วงอ่ะ มาลองดูครับว่า กระสุนที่ผมซื้อมานี่คือจะได้ใช้งานหรือเปล่า อาจจะโดนสไนแค่เม็ดเดียวนี่คือผมหายนะ มาลองดู มาเดี๋ยวไปครับมาลองเปิดตู้เซฟตรงนี้เนี่ย แล้วก็เกิดแต่ที่เดิมๆเลย เมื่อวานนี่คืออะไรก็โดนตรงนี้ครับนี่วันนี้คือมาซ้ำรอยเนี่ย ไป นี่ตอนนี้คือน่าจะทางสะดวกนะ ผมบอกเลยว่าพวกนี้คือสายตามันโคตรแหลมคมอ่ะ เห็นไกลๆนี่คือมันก็เห็นนะ เอาเรื่องว่ะไอ้พวกที่มันเล่นนานๆเนี่ย ว่ะ สำหรับเรานี่คือเป็นผู้เล่นใหม่อยู่เลย ยิงนี่คือยังไม่ค่อยจะโดนเลยครับ มาแต่ก็ดักไปครับตอนนี้คือเปิดตู้เซฟละ แล้วก็นั่งมุมเดิม มุมนี้คือผมว่าน่าจะปลอดภัยนะ ถ้ามันแบบไม่มาข้างหน้าเรานี่คือมันก็จะไม่เห็นเราครับถ้ามันใส่ไหนนะ นี่นั่นเหมือนกับ จะมีบอทยิง แล้วก็นั่งเนียนไป นี่ผมจะเล่นแบบค่อยๆเลย เพราะว่าตอนนี้คือตังค์น้อยมากอ่ะ ถ้าตังค์เยอะนี่คือเราก็เล่นแบบบูได้อยู่อันนี้แค่ตัดตายไปนี่คือจนอ่ะ กดมานี่คือสองแสนมั้งเมื่อกี้เนี่ยซื้อปืนซื้อกระสุน แล้วเหมือนกับจะมีคนมาไม่รู้ว่าเป็นคนหรือว่าบอท นี่ ในตู้เซฟก็เอาได้เลยนะ แต่ก็เหมือนเดิมครับเราก็ไม่ต้องรีบไป อันนี้คือไม่รู้ว่ามันเป็นคนหรือว่าบอทนะดูดิ ผมว่านี่จะเป็นบอทแหละ โอ้ยโอ้โหดูดิ อันนี้ผมว่าคนชัวร์ มันเอาแล้วดูดิ นี่ แล้วเหมือนกับว่าจะหลายคนด้วย นี่โอ้โหดูดิไปแล้วหนึ่งแต่ไม่เห็นเราเป็นไงล่ะมุมนี้ มีอีกไหมเมื่อกี้นี่คือน่าจะหลายเท้าอยู่นะโอ้โหไปแล้วสองมาเดี๋ยวเรามาเล่นคนนี้ก่อน นี่ไงแล้วก็ร่วงหนึ่งเป็นไงเล่า และก็เรียบร้อยละเป็นไง อันนี้คือกระสุนแพงนะ ก็ซ้ำเลยอุตส่าห์ซื้อมาแสนกว่าเลยมันก็ต้องแบบนี้ดิ นี่ มา มาดูตู้เซฟกันเฮ้ย อันนี้คือมันลุกมาหรือว่าอะไรเนี่ย นี่ไง อะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ผมว่าผมยิงไปเลยนะ แต่ก็ลุกมาเฉย นี่ตู้เซฟก็เกลือครับไม่ได้อะไร มาเดี๋ยวมาดูของในศพมันกันว่ามันจะเอาของอะไรมาแต่บอกเลยพวกนี้คือมันรวยชัวร์อันนี้คือมันแมปแสนสองนะ เรายิงได้นี่คือเราก็รวยอยู่แล้วโอ้โหดูดิ นี่ผมได้ของดีมาแล้ว มาอย่างหวานนี่ โอ้โหแล้วคือเอาใส่เซฟไม่ได้ด้วยอย่างเราใส่เลย แล้วมันนี่คือใส่สไนนะ นี่ลองดูรอบข้างก่อน แล้วก็ทางสะดวกครับมาแล้วก็ปล้นของเลย บอกเลยว่าเติบโตครับงานนี้ กระเป๋านี่คือผมไม่ได้เอามาก็เอาเป๋ามันเลย เฮ้ย เอาว่ะ ทีนี้ผมว่าเราก็คุ้มเลยครับที่เราซื้อมาเมื่อกี้เนี่ย ซื้อปืนซื้อกระสุนมันก็ สองแสนแล้ว นี่ ไปแต่ก็ได้สไนมันมาครับสไนมันก็แพงอยู่ นี่ ดูของในกระเป๋า ไปเดี๋ยวมาดูอีกคนนึงครับ คนนี้คืออย่าบอกว่า มันจะเป็นไนท์เหมือนกันนะแต่มันเป็นตี้ไนท์เนี่ย มา ถ้าได้อีกหัวนี่คือผมว่าผมรวยหูดูดิ แหลมๆแบบนี้บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ เก็บมาไม่รู้ว่านี่คือใส่เซฟได้หรือเปล่า แล้วเก็บมาก่อนดูปืน ได้ปืนได้กรอนะ แล้วก็สวยนี่คือใส่เซฟได้ บอกเลยว่าเจพวกนี้คืออิ่มเลยว่ะ นี่คือยังไม่ได้ไปไหนเลย กระเป๋านี่คือโคตรยาว นี่วันนี้ถือว่ามาล้างแค้นว่ะ เมื่อวานนี่คือเราโดนนายยิงวันนี้คือยิงได้มา นี่ ไป ผมว่าเราก็รีบไปดีกว่านะ เก็บของมันมา นี่กระเป๋าใหญ่เอาเป๋ามันเลย เก็บไม้หมดคำจังหวะนี้ กระสุนแพงนี่คือมันก็ดีอย่างนี้นะครับเมื่อกี้ผมยิงไปนี่คือแบบ โดนไม่กี่นัดนี่คือมันก็ร่วงละ แล้วก็ซื้อมาแพงเกิน แต่ตังก็ยิ่งน้อยๆครับ อันนี้ผมเก็บของก็อาจจะช้าๆหน่อยนะเพราะว่า ไม่ได้เล่นมานานมากครับเพิ่งกลับมาเล่น สองสาม วันนี้เองเนี่ย นี่ แล้วก็ยังเป็นผู้เล่นใหม่เหมือนเดิม แต่กรอบมันนี่คือแสนกว่าเลยเอากรอบนี้มา นี่โอเค ไปผมว่าเราก็ไปดีกว่าครับ อยู่นานนี่คือผมไม่ได้ออกแน่ ตอนนี้คือได้สองล้านสามนะ เราก็ไปแล้วจ้าตอนนี้คือออกก่อน ทีนี้ผมก็อิ่มมากแหละ ตอนนี้อีกสิบเมตรนี่วันนี้บอกเลยว่ารวยไวว่ะนี่คือเกมแรกเลยของวันนี้เนี่ย อ้าวเรื่องเกมแรกนี่คือได้ไนท์มาสองหัวเลย แล้วฟับแล้วก็สวยครับโอ้โหดูดิเล่นไปนี่คือแค่เจ็ดนาทีอ่ะแล้วก็ได้สองล้านสาม บอกว่าเติบโตครับงานนี้ มา แล้วก็เก็บใส่ตัวเลยถือว่าเกมไวครับเกมนี้เนี่ย แล้วก็รีบออกมานะ แล้วเก็บไปครับเมื่อกี้ผมได้อะไรมาบ้างเนี่ย นี่ เวนมันใช้ก็ เอ็ม พี เอ็กซ์ ครับ แล้วก็เคลียร์ของแป๊บหนึ่ง แล้วก็ลงไปเล่นใหม่นะ เฮ้ยผมไม่ได้เก็บเกราะมันว่ะเพราะว่า กระเป๋าเต็มมันจะมีอีกเกราะหนึ่งที่ผมทิ้งไปเมื่อกี้เนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วก็เอาเท่าที่ได้เนี่ย มาครับและนี่คือเกมต่อไปแล้วเราก็เอาปืนเดิมมา บอกเลยว่าปืนนี้คือกระสุนแพงเหมือนเดิม นี่แล้วเหมือนเดิมครับผมมาซื้อแค่แม็กเดียวเนี่ย จะซื้อหลายแม็กมันก็ไม่มีตังค์ครับ แล้วก็มาสูตรเดิม ตอนนี้ผมเกิดมาใกล้เมืองนี้นะ เฮ้ย เมื่อกี้นี่คือผมเหมือนกับว่าจะเห็นคนวิ่งครับ ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือว่าบอท เฮ้ย ดูดิ ข้างหน้าเราแวบๆ ผมว่าน่าจะมีคนแน่เนี่ย บอทมันก็ยิงอยู่นะ ไป แล้วก็เข้าบ้านเลยดีกว่า นี่ แล้วด่านนี้คือมันไม่มีพายุนะ ผมว่า มันไม่น่าจะมีคนใส่ไหนครับ แต่ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ยิงไป นี่ ข้างหน้าเรามีเสียงเท้า นี่ผมว่าผมยิงโดนนะ ถ้าโดนขึ้นมานี่คือสาหัสแน่ครับ เพราะว่า กระสุนเรานี่คือกระสุนแพง น่าจะโดนอยู่แหละ สองสามนัดเนี่ย นี่ ไปไม่รู้ว่ากี่คน แล้วก็มาคนเดียวเหมือนเดิม ในบ้านครับ แต่นี่มันอยู่ในบ้านว่ะ แล้วก็ เช็คกับระเบิดก่อนดีกว่า เอาในหนาไปกิน นี่โอ้ย และคือสะเทือนมาหาผมเลย นี่ เสียงเท้าน่ารักครับ โอ้โห นี่คือบอท จบแล้ว กระสุนนี่คือโคตรแพงเลยมาเล่นยิงบอทเนี่ย แล้วก็ล่าเลย เอ้าหาย อันนี้คือมันไปไหนเนี่ย เมื่อกี้ผมเห็นมีตัวนอนอยู่นะ เดี๋ยวไปลองดูครับ เผื่อว่ามันจะโดนระเบิดเรา ไป นี่คือไม่มีของอะไรครับ เดี๋ยวไปดูไอ้ตัวเมื่อกี้เนี่ย อาจจะเป็นมันก็ได้ครับ เพราะว่า ตอนแรกผมน่าจะยิงสาหัสแล้วก็ปาระเบิดต่อ นี่ โอ้โห ดูดิ ปืนสกินอย่างนี้ นี่ไง จริงด้วยครับ อันนี้คือมันโดนระเบิดเรา กระเป๋านี่คือโคตรยาวเหมือนเดิม นี่ ไป มันมีเสียงปืนครับนอกบ้านเนี่ย น่าจะเป็นบอทนะ แล้วก็รีบเก็บครับ นี่ กระเป๋ามันนี่คือยังไม่ได้เก็บอะไรเลย ไป แล้วก็เคลียร์ของแป๊บหนึ่ง นี่ตอนนี้ผมได้ปืนมันมาว่ะ ได้ปืนได้ของมานี่คือแสนกว่านะ ผมว่าก็พอใช้ได้ครับ นี่ไง ถ้าเรายิงอย่างนี้คือเดี๋ยวน่าจะมีคนมาแน่เนี่ย เราน่าจะโดนโถมครับงานนี้ ว่ะ โอ้โหแล้วบอทนี่โคตรเยอะ บอทนี่คือมันมาล้อมอะไรกันเนี่ย
Time to make a snowy grave.
แล้วก็ยิงไปครับ แต่ว่า ข้างนอกนี่คือมันก็มีเสียงเท้านะ มารอดูว่าเป็นคนหรือว่าเป็นบอทเนี่ย เหมือนกับมันจะมีตัววิ่งอยู่เนี่ย นี่คือบอท นี่ไงแล้วก็เคลียร์บอทก่อน เดี๋ยวได้จะมีคนมาแน่ ดูดิ นี่ข้างหลังเรามาครับ วิ่งมาแล้ว นี่ ตอนนี้คือไม่ได้อยู่นอกกำแพงนี้เนี่ย ไม่รู้ว่ากี่คน แต่คืออ้อมไปหลังแล้ว มาลองดูครับ ตอนนี้ผมเนียนอยู่นะผมมาเนี่ย แต่มันน่าจะรู้แหละมาแล้วก็ไปหาเลยดีกว่า เฮ้ย แล้วคืออ้อมมาทางนี้ ไม่รู้ว่ากี่คนนะ แต่ก็ดักไปครับอุ้ยดูดิ มันปาระเบิดมาแล้ว นี่ โอ้โหดูดิ เอาเรื่องนี้ผมมาหลายคนชัวร์ แล้วก็หนีแล้วจ้า เอาวะ โอ้ย นี่ไงดูดิ โอ้โหแล้วก็ร่วงครับแล้วเกือบตายเลย อันนี้คือมันวิ่งเข้าใส่เลยว่ะ แล้วก็ร่วงสองครับเอาเรื่อง ไอ้พวกนี้คือมารู้ว่าผมสาหัสนะผมโดนระเบิดเนี่ย แล้วก็วิ่งชาร์จเลย แต่ก็สวยครับตอนนี้คือมุมเราดีอยู่นะ แล้วก็ได้มาแล้วก็ฉีดยาแป๊บ เกือบไม่รอดครับ ตอนนี้เหมือนกับจะมีคนว่ะ มันน่าจะย่องมาแล้วเนี่ยเพราะว่ามีเสียงนะ เดี๋ยวมันวิ่งมาแน่ นี่ดูดิ เฮ้ยโอ้โหโดนว่ะ ผมน่าจะติดประตูเมื่อกี้เนี่ยโดนมันยิงเฉยเดี๋ยวมาลองดูรีเพลย์ครับไอตัวนี้มันมาไงเนี่ย เกือบแล้วตัวเดียวเองเนี่ย นี่ดูดิ จังหวะนี้คือผมน่าจะได้ยินมาละ นี่ไง นี่มาแล้ว โอ้โหแล้วดูดิเข้าหัว ผมนี่คือยังไม่ทันยิงเลยแล้วก็เรียบร้อยโดนมันว่ะ เตะ มาวันนี้ก็เป็นไงกันบ้างครับวันนี้ผมว่าอะไรก็มาประมาณนี้ดีกว่านะวันนี้ก็เอาเรื่องครับวันนี้อะไรก็ยิงได้มาเดี๋ยวก็เติบโตละป่ะวันนี้แค่นี้ครับเวลาก็ให้เจอกันใหม่วันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนผมไปก่อนละ